ชาร์จแบตวันนี้เรามาทำบุญโรงทานกันที่ วัดจันทราทิพย์ ตอนนี้ให้เด็กๆช่วยกันขนของลงมาทำบุญกันก่อนนะครับ
อย่าถิ่มไปตัวทีบตัวแดนนะครับเนาะ อ่า มีที่เก็บให้พร้อมมีถังขยะพร้อม
เมกาลงมาช่วยไหม
ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจักหน่อยกินได้อยู่เมื่อเมื่อนะครับมันวัดจันทราทิพย์ของเรากินกับน้อยตัวดาวของกันกินเลยเนี่ยแต่ตอนนี้ก็มีกองอำนวยการที่ตักบาตรร้อยแปดตักบาตรประจำวันเกิดนะครับเนาะ อ่ากำลังบริการ อ่ากันเทศนะครับเด้อผู้มีสัญญาปรารถนาจะเป็นเจ้าภาพกันเทศขอเชิญครับมาโชคกันเทศ ก็ อ่า อ่า ทวินทิพย์เด็กหญิงทวินทิพย์ทวินตา คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับเนาะโอ้เจ้าเป็นเด็กรุ่นน้อยจังมาหูว่ามันถุงนอนสะ อ่า จะเลื่อนรุ่งเรื่องเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนได้ลูกหลานเด้ออ่า อ่า
ใครยังไม่มา
เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องทุกทุกคนนะครับน้องมาช่วยกินช่วยทาน อ่า นักให้ช่วยกันหามหนักช่วยกันดึงคือเพิ่นบ้านล่ะ อ่า อาลูก อ่าน้ำจิตน้ำใจ อาลูก ดวงดีดวงขึ้นดวงเฮงน้ำเพิ่นว่าเฮงเฮงปังปังรวยรวย อ่าอ่าปีนี้เป็นปีมังกรทองนะครับเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็เลือกเพศหรือไว้ อ่าบ่เลือกไทยหรือลาวบ่เลือกขาวหรือดำบ่เลือกต่ำหรือสูงบ่เลือกลุงหรืออา บ่เลือกหน้าหรือเกลือบ่เลือกเสื้อหรือสันบ่เลือกสันวันนาขาวเน้นเด็กน้อย ฟังเอาเด้อถ้าบ่มีสีสอยสาวห้ามหน่อยนมเจ้าจะหัวยมเปื่อยคือสิเย่รวยประจันหลายเด้อ อ่าการพระ
อ่าตักดีๆนะ น้ำแข็งนะตักดีๆนะ เออ
การประธานที่นี่เสียพระส่วนบนสวรรค์บัญชีกา
เย็นทุกก๊อก
อ่า
อ้าวไม่ใช่น้ำแข็งร้อนเหรอ
รวยทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ อ่า <laughs>
แล้วน้ำอะไร
อ่าช่วยๆกันนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ แดง แดงนี่ อ่า การ อ่า
ไอ้พวกนี้กระดาษนะครับกระดาษ กระดาษ
เรากล้องมากดีกว่า
กระดาษ
เราก็แถวนี้แหละ
แช่เย็นไว้